แม่ลีของแก้มบุ๋มตอบได้ดีมากหลังถูกสื่อถามจะเรียกค่าสินสอดเท่าไหร่ ถูกขอแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับดาราสาวแก้มบุ๋ม งานนี้ทำคนในครอบครัวรวมไปถึงแฟนคลับพากันดีใจสุดๆ และในโลกออนไลน์ได้ย้อนคลิปสัมภาษณ์แม่ลีคุณแม่ของแก้มบุ๋มเรื่องค่าสินสอดจะเรียกเท่าไหร่ เพราะแก้มบุ๋มก็มีหน้ามีตาในวงการ ซึ่งแม่ลีได้เผยว่าเป็นคนที่ไม่เอา และให้เขามีความสุข เราไม่ยุ่งเรื่องลูก เราเลี้ยงให้เขาโต เรื่องความคิด เรื่องความรักให้เขาคิดเอง แล้วแม่ก็ทำตัวให้แข็งแรงมาเที่ยวของแม่ เราสร้างลูกมา เขาโตแล้ว และถ้าเราไปดึงเขามา เขาก็ไม่มีเวลาไปอยู่กับครอบครัวเขา เราอย่ายุ่ง เป็นแม่ลีแบบนี้สบายที่สุด